รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
สนับสนุนโดย แชมพูปิดผมขาว
ทางที่ยาวไกล
ออดาสกลิ่นหอมไม่ติดผิวและหนังศีรษะ
อยากจะไปให้ถึงดวง บางครั้งก็เหน็บหนาว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับผม วันนี้ยังคงอยู่กับผมครับเทเป้พลอยเพชรจันสิรินะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นั่นก็คือดรหนิงหรือว่าดรดนัยยาตั้งอุทัยสุขนั่นเองนะครับ แต่วันนี้ดรหนิงจะมาแนะนำเรื่องอะไร จะมาพูดคุยเรื่องอะไรงั้นต้องติดตามผมครับเพราะว่าตอนนี้ดรหนิงรอผมอยู่แล้วครับ ไปพบกับเขาเลย คุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้นะครับเทเป้ก็ได้กลับมาอยู่กับดรหนิงหรือว่าพี่หนิงของเราแล้วนะครับ ผมต่อจากเทปที่แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หนิงครับเทปที่แล้วเราคุยกันโอ้โหถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายที่สำคัญการสมคุณค่า เทปก็เลยเอาไปทำบ้างนะฮะไปตั้งเป้าหมายในการดำเนินชีวิต รู้สึกว่าเออมันไปได้ดีกว่าเดิม ถึงแม้ว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้มันสูงเนี่ยมันยังไม่ถึง แต่รู้สึกได้ได้เลยว่าเรากำลังใกล้เป้าหมายเข้าไปทุกทีทุกทีแล้ว
อืม
วันนี้ครับพี่หนิงมีอะไรที่จะมาบอกกับคุณผู้ชมบ้างเกี่ยวกับเรื่องของสูตรความสำเร็จที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
โอเค
ครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะของที่นำมาฝากกัน เราเรียกว่า
ครับ
Grow Model
Grow Model Grow ที่แปลว่าการเจริญเติบโตป่ะครับ
ด้วยค่ะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ
อ่า แล้วแล้วมีความหมายอื่น
แล้วจริงๆค่ะ Grow เป็นคำย่อนะคะประกอบด้วย G R O W นะคะ
อืม อ๋อ
ก่อนที่จะไปถึงว่า
ครับ
อ๋อแล้วมันแปลว่าอะไรประกอบด้วยอะไรบ้าง เรามาดูก่อนว่า
ฮะ
Grow Model ให้ประโยชน์อะไรกับเรา
Grow Model ให้ประโยชน์อะไรกับเรา
โอเค Grow Model ค่ะ
ครับ
เป็นรูปแบบการสนทนาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์นะคะ ซึ่งมันมีสเต็ปชัดเจนว่าเวลาเราจะคุยกันเนี่ย ถ้าเราเดินตามขั้นตอนของของโมเดลเนี้ย
ครับ
เราจะได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการในเวลาที่เราต้องการ
อืม
โอเค Grow Model ค่ะ ก็เราสามารถใช้ได้ทุกอายุอย่างนี้ละกัน
ทุกช่วง
อ่าใช่ค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ในวัยทำงานก็อาจจะใช้ในที่ประชุม
ครับ
ในที่ประชุมตั้งแต่ระดมสมองกำหนดเป้าหมายแก้ปัญหานะคะในในสำหรับเยาวชนก็อาจตั้งแต่ดำเนินชีวิตประจำวันของเรา การทำงานกลุ่มกับเพื่อน
ครับ
การสนทนาแม้แต่สนทนาเพื่อหาโฟกัสของตัวเอง
อือหือ
ก็ใช้ Grow Model ได้เหมือนกัน ประเด็นก็คือว่าพอเราเดินตามขั้นตอนนี้เราจะไม่หลงหลุดออกไป
อืมอืมอืม
เคยไหมคะเวลาที่เราไปนั่งคุยกันแล้วเราแบบเออเหมือนกับเราจะตกลงกันได้แต่พอเวลาคุยกันไปผ่านไปครึ่งชั่วโมงเข้าชั่วโมงเต็มๆเราจะรู้สึกว่าอ้าวคนนั้นพาไปทางนั้นคนนี้พาไปทางนี้
อ๋อดึงไปนู่นไปนี่
อ่าวนกลับมาอีกตกลงมันวนอยู่ในอ่างแล้วมันไม่จบแบบที่เราต้องการ
มีฮะบ่อยทีเดียว
โอ้ ใช่
ครับ
งั้นการ set grow model ค่ะคือถ้าเราเข้าใจว่าโมเดลนี้คืออะไรแล้วทุกคนที่อยู่ในวงสนทนานั้น
ครับ
เห็นด้วยตรงกันเราจะไม่เกิดอาการวนอยู่ในอ่างแบบนี้เราจะเดินเป็นเส้นตรงไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการ
อืม ไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยอ๋อครับ
ใช่ค่ะ คือมันเริ่มต้นเราไปทีละตัวไหม
ครับ
นะคะ Grow G ตัวแรกค่ะ ก็คือ goal เป้าหมาย
เป้าหมาย
อันที่สอง R คือ reality ว่าปัจจุบันเราทำอะไรอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงไหน
อืม ครับ
นะคะอันที่สามค่ะจะประกอบด้วย สอง O ก็คือมี obstacle กับ option
ครับ
หมายความว่ามันมีอุปสรรคอะไรไหมที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้นแล้วเรามีทางเลือกอะไรบ้าง และตัวที่สามก็คือตัว
อืม
W ก็คือ will หรือ way forward ว่าหลังจากที่คุยกันทั้งหมดนี้แล้วเราจะลงมือทำอะไร
อ๋อมันย่อมาจากนี่นี่เองนะฮะ
ใช่ ประเด็นมันเป็นอย่างนี้ค่ะเวลาที่เราเริ่มต้นคุยกันถ้าเราบอกว่าสมมติว่าเราทำงานกลุ่มหรือประชุมกันเราบอกว่าเราอาจจะเซตไว้ก็ได้ค่ะว่า
ครับ
เราอาจจะมีเวลาคุยกันสักสามสิบนาที
อือหือ
เราก็สร้างเขาเรียกว่า set expectation หรือกำหนดความคาดหวังร่วมกันค่ะว่าในสามสิบนาทีนี้ค่ะพอคุยจบเราอยากได้คำตอบอะไร
อ๋อ
เราอยากเห็นว่าตอนจบนี้เราอยากได้ เนื้องานที่แต่ละคนแยกย้ายกันไปทำหรือเราอยากได้เป้าหมายว่าอ๋อตกลงที่เราคุยกันน่ะเราสรุปว่ายังไง
ครับครับ อืม
อ่าหาหาเป้าหมายก่อน
อยากได้ผลลัพธ์มา
อ่าใช่ถูกต้องหาเป้าหมายก่อน
ครับ
แล้วก็ค่อยมาไปกันทีละเรื่องพอเราได้เป้าหมายชัดเราก็จะรู้ว่าอ่ะจบแล้วนะเรื่องเป้าหมายเราเข้าใจตรงกันแล้วนะเราคาดหวังเหมือนกันแล้วนะเราจะเข้าไปสู่ step ที่สอง step ที่สามโดยไม่ต้องวนกลับมาอีก
อื
หรือเรื่องไหนที่มันไม่เข้าเป้าหมายของเราพักไว้ก่อนไม่ใช่การคุยกันตอนนี้ใช่เพราะไม่งั้นก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย
ม อย่าเพิ่งเอามายุ่งอ่า <laughs> ก็จะพายเรืออยู่งั้นนะในอ่างไม่ไปไหนเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะมันก็จะลงไม่ได้
ครับ ครับครับอ่า
นะคะ นี่แหละค่ะ Grow Model ถ้าเราใช้ถูกต้องปุ๊บ
ครับ
ไม่ว่าเราจะใช้คุยกับตัวเองเราใช้คุยกับคนอื่น
อืม อือหือ
เราจะชัดๆเลยเส้นทางเนี้ยไปตรงๆอ่า
อืม ไม่มีการเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาออกมา
คือเราจะรู้เลยว่าเรื่องนั้นมันไม่เข้าพวกณตอนนี้อ่า
อ่าอ่าเราก็จะไม่เอาเข้ามาเกี่ยวข้องละ
อ่าเพราะว่ามันไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของครั้งนี้มันดูสั้นและดูง่ายแต่จริงๆค่ะโหมันใช้ได้เยอะมาก
อืมผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมก็เพิ่งได้ยินคำนี้นี่แหละนะฮะสามารถนำมาใช้ได้หมดเลยแหมอันนี้เพียงแค่เล็กน้อยอยากรู้จริงๆเลยว่าช่วงต่อไปพี่หนิงเนี่ยจะยกตัวอย่างให้กับผมได้หรือเปล่าผมอยากจะเป็น
อืม อืม
case study เหลือเกินนะฮะอังั้นเดี๋ยวกลับมากับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงช่วงต่อไปนะครับ
ได้เลยค่ะ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
และนี่คือรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงในช่วงที่สองนะครับคุณผู้ชมนะครับยังคงอยู่กับผมเทเป้แล้วก็พี่หนิงหรือว่าดรหนิงนะครับเมื่อกี้นี้เราคุยกันในเรื่องของ Grow Model ทีนี้เนี่ยเทปเองก็อยากจะเป็นหนึ่งใน
Grow Model
case study ของพี่หนิงบ้างจังเลยพี่หนิงลองทำ Grow Model ให้เทปหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูกันแล้วกัน
เป็นตัวอย่างที่ดีด้วย
โอเคได้เลยค่ะค่ะเราจะลองคุยกันเรามีเวลาสักห้านาทีเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
อ่ะคุยกันโดยใช้ Grow Model
ได้เลยครับ
สำหรับเป้าหมายของเทปเป้
ครับ
นะคะในห้านาทีนี้ค่ะเวลาคุยจบแล้วเทปเป้อยากได้คำตอบเรื่องประมาณไหนคะ
อือฮึ ก็อยากได้คำตอบในเรื่องของความสำเร็จในอนาคตเนี่ยแหละครับผมที่ผมวางไว้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมมันจะถึงไหมอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม เป้าหมายที่ว่าคือ
เป้าหมายที่ว่าคือผมอยากจะเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงหนึ่งคนสักหนึ่งคนก็ยังดีไม่ต้องมาดังมากกว่าใครคือหมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จในตัวเราเราพอใจแล้วแต่ว่าคนรู้จักเราว่าเวที่เรามาคือทางเดินที่เรามาเนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจนะ
โอเค อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้ด้วย
ใช่ครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าผมเห็นคุณไม่ว่าเป็นคุณต๊อบอิทธิพัฒน์คุณแม่สายประภาสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็น
อ่า
ซี อี โอ ที่ยังอายุน้อยอยู่เลยอ่ะผมอยากเป็นแบบนั้นเป็นความฝันเฉยๆนะครับอ่า
โอเคงั้นเป้าหมายของเราคืออยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ถูกต้องเลยครับ
โอเคเอ่อคำว่าสำเร็จ
ฮะ
อ่ามันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะที่สำเร็จเมื่อกี้
ก็คือหนึ่งจะต้องมียอดขายที่สูง
อืม
ค่อนข้างสูงเลยแหละไม่งั้นจะเป็น
โอเค
ซี อี โอ ระดับบนไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีสาขาที่ขยายไปทั่วประเทศนี่นี่คือความความตั้งใจของผมคือมีสาขาอยู่ทุกภาคของประเทศไทยนี่แหละ
โอเค อ๋อ โอเค ธุรกิจนี้ต้องสำเร็จโดยมีสาขาแล้วก็มียอดขาย
ต้องสำเร็จ ใช่
โอเค
ซึ่งผมเล่าก่อนว่าธุรกิจของผมคือเป็นธุรกิจค้าขายน้ำมันหอมระเหยที่ไว้ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยครับอ่า
อืม น้ำมันหอมระเหยที่ไว้ตกแต่งบ้าน
ครับ
มีสาขาด้วย
อยากมีสาขามาก
โอเคต้องทั่วทุกภาคด้วย
ดีเลยฮะ
โอเคแล้วก็มียอดขาย
<laughs> ยอดขายครับ
ที่สูงด้วย
รวยเลยครับอย่างนั้นคัรับ
โอเคอ นนี้คือ goal
ครับ
ในห้านาทีนี้อยากได้ประมาณนี้
อ่าฮะ
โอเค reality ค่ะ current reality อันนี้มาที่ตัวที่สองแล้วนะตัว R ปัจจุบันค่ะทำอะไรไปแล้วบ้าง
ฮะ ก็มีสาขาเดียวเองครับผมอ่าที่ทำไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีทีเดียวครับ
อืม โอเค โอเค มีหนึ่งสาขา
มีหนึ่งสาขา
แล้วได้ทำอะไรมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหยที่ว่า
ก็คือเริ่มเริ่มเริ่มผลิตเป็นแบรนด์ของตัวเองแล้วเริ่มมีการอ่าทำ
อ่ามีแบรนด์
packaging แบรนด์ของตัวเองสั่งผลิตน้ำหอมเองผสมกลิ่นสั่งเขาได้อะไรได้ก็คือเริ่มที่จะสั่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเรามากขึ้น
อืม
อืม
มีเป็นแบรนด์ของตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองมีสาขาอ่ามี signature มีสาขา
มี signature ครับใช่ครับ
ทีนี้ค่ะ ยังมีอะไรอีกไหมที่เราได้ทำไปแล้ว
ที่ทำไปแล้วเหรอครับก็น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ อืมการได้ลอง
อืม
ลองเปิดสาขาอื่นแล้วเจ๊ง <laughs> ได้ลองไงได้ลองอ่าครับผม
โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ทดลองอ่า ถูกต้องแต่เราก็มีสาขาที่เราทำอยู่
ที่ยังยืนอยู่ได้ครับ
โอเคทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าแบบนี้คือสำเร็จแบบนี้คือ
แบบนี้คือไม่สำเร็จฮะ
อ่า โอเคทีนี้ค่ะจากวันนี้ค่ะอ่านี่คือ reality ที่เราได้ทำ
อืม
ก็คือเรารู้เรื่อง Product ละเรารู้เรื่องการบริหารสาขาละ
ครับ ครับ
ยังมีอะไรอีกไหมคะที่เราต้องรู้หรือว่าเราได้ทำเรารู้เรื่อง Product เรารู้เรื่องการบริหาร
อือฮึ
อืม
จำเป็นที่ต้องรู้
อืม
มันน่าจะมีหลายเรื่องเลย
หรือที่ปัจจุบันได้ทำไปแล้ว
อ๋อที่ทำไปแล้ว
ตลาดรู้ไหม
ตลาดรู้ครับอ่าอันนี้รู้เลยรู้เรื่องของ
อ่า
สี่ พี
อ่า
Price Place Product Promotion อันนี้ทราบแล้วครับเข้าใจ
โอเคความรู้มหาวิทยาลัยได้ใช้แล้วเออโอเค
อ่าได้ใช้แล้วเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นอ่าครับผม
โอเค ก็คือนี่เรารู้แบรนด์รู้บริหารรู้ ตลาดเรียบร้อย
อืมอืมครับผม
โอเคนี่คือปัจจุบันตัว R เราจะไป step ถัดไปละ
ครับ
ตัว O หรือ obstacle ก่อน
อ่าฮะ
อ๋ออุปสรรคค่ะคุณเทปเป้ลองมองคร่าวๆนะไม่ต้องลงลึกนะเอาคร่าวๆว่าจากวันนี้ค่ะปัจจุบันที่เราทำไปแล้วสามเรื่อง
ครับ อือฮึ
ไปถึงเป้าหมายในอนาคตที่เมื่อกี้บอกว่าอยากเป็น
อืม
ซี อี โอ
ครับ
ต้องมียอดขายแล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วประเทศอืมมันน่าจะมีอุปสรรคอะไรบ้าง
ครับ มีครับหนึ่งคือทำเลฮะ
อ่าทำเล
ทำเลที่ตั้งเนี่ยโห แย่งกันเยอะเหลือเกินหายากมากๆและที่สำคัญราคาสูงครับ
โอเค
นะครับสองคือ ส่วนแบ่งการตลาดหรือว่า sharing market เนี่ยเราก็จะต้องเจอคู่แข่งของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวอันนี้สองหัวใจหลัก
อ่า อืม ทำเล แล้วก็ Market Share
market share ครับ
หรือจริงๆคือคู่แข่งของเรา
คู่แข่งของเรา
โอเคนี่เป็นอุปสรรคคร่าวๆยังมีอย่างอื่นไหมคะที่มันน่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณเทปเป้ในการที่จะประสบความสำเร็จแบบที่ต้องการ
คร่าวๆนะครับ มีฮะ <laughs> ผมรู้แล้วใจผมเอง
อ๋อ
<laughs> อาจจะเป็นความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ยังไม่ต้องเสี่ยงตอนนี้ดีกว่าเหมือนแกมกลัวขี้เกียจกลัวขี้เกียจอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อ่า จริงๆคือปัจจัยตัวเอง
นั่นแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นใจผม
โอเค โอเคสมมติว่าเราได้สามเรื่องเอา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 แค่นี้ก่อนในห้านาที
อ่าครับ ครับ
มีเรื่องทำเล Market Share แล้วก็เรื่องตัวเองนั่นแหละ
ครับผม
นะคะทีนี้ค่ะพอเราเจออุปสรรคละ
อืมอืม
เรามี option หรือทางเลือกอะไรบ้าง
ทางเลือกไหม
ที่จะแก้ปัญหาแบบนี้ไปให้ได้
โอ้โหทางเลือกเหรอครับผม ก็มองไม่ออกเหมือนกันนะครับผมยังมองไม่ออกเลย
อืม เทียบจากปัจจุบันตอนที่เราเริ่มลงมือทำค่ะ
ครับ
ทำเลแรกเราเลือกยังไงนะมันถึงยังอยู่ได้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
เข้าใจ
ทำเลนี้เราทำยังไงนะเราถึงอยู่กับมันได้
ครับ
อันที่สองแล้วทำเลที่เราพลาดไปล่ะ
อืม
อ่ามันเป็นมันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนั้นมันถึงพลาดไป
อ๋อครับ
โอเคหรือมันจะมีทางออกที่สร้างสรรค์อะไรไหมที่ทำให้คุณเทปเป้เดินจากจุดที่ได้ทำไปแล้วไปถึงเป้าหมายในอนาคตได้
ครับ อืม
อ่า
เริ่มเห็นทางแล้วฮะเริ่มเข้าใจแล้ว
เริ่มออกอากาศได้ไหมคะ
<laughs> ครับก็คือก็คือเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อส่วนข้อผิดพลาดที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรผมรู้แล้วว่าจากร้านที่เคยไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเพราะทำเลผิดที่นะฮะกลุ่มเป้าหมายผิดกลุ่มนะครับผมก็เลยทำให้ไม่ไม่ไม่ประสบผลผลสำเร็จอย่างที่คาดไว้
อืม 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 อ่า อืม
ก็มีนะครับทางเลือกต่อไปก็คือผมก็คงจะต้อง หาข้อมูลที่ดีก่อน
อืม
นะครับผมแล้วก็ค่อยลงไปสู้กับเขาเล่นกับเขา
จริงๆแล้วค่ะหลังจากที่เราเริ่มมีอุปสรรคเราเห็นว่าเรามีทางเลือกที่เมื่อกี้บอกทำเลวิธีการที่เราจะไปสู้กับเขาเราอาจจะต้องจัดการเรื่องตัวเราเองด้วยเนาะ
ครับ อืมใจเราใช่ไหมฮะอันนี้สำคัญมากเลยเนาะ
จิตใจของเราอืม นั่นแหละค่ะเอา สามสี่ อย่างเนี้ยค่ะมาทำเป็น
ครับ
action plan ของเรา
ยังไงฮะ
ปกติ action plan เวลาเราเรียน marketing เนาะ
ครับ
action plan คือเราจะต้องทำอะไรที่ไหนอย่างไรอย่าลืมเติมปัจจัยนี้ลงไปแล้วฉันต้องจัดการกับตัวฉันเองยังไงจัดการกับความรู้สึกของฉันไงเพิ่มความมั่นใจยังไงจิตใจมั่นคงแน่วแน่
อืม ครับ
ยังไง
ครับ
หรือว่าเมื่อกี้ที่บอกว่ามีบุคคลตัวอย่าง สองสาม คนในใจ
อ่านะฮะ
คนเหล่านั้นค่ะยังหนุ่มและประสบความสำเร็จ
ครับ
เขามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะ
ครับ
สองสาม ข้อที่เราน่าจะอืมน่าจะมีเหมือนเขาได้หรือเราน่าจะยืมเข้ามาได้บ้าง
ครับ อืมเข้าใจฮะ
ยืมมาเป็นของเราเพื่อสร้างความมั่นใจ
อ่า ครับ
อ่าเพื่อทำให้เราผ่านอุปสรรคตัวนั้นไปได้
ครับ
แล้วก็เราจะได้ลงมือทำ
โอเคเข้าใจแล้วเนี่ยแหมเราก็เหมือนกับตันอยู่ในเส้นทางของชีวิตมาตั้งนานนะไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นแบบนี้ตัวเราเนี่ยแหละสำคัญด้วยในช่วงต่อไปครับพี่หนิงครับในช่วงหน้านี้เองนะฮะผมจะให้พี่หนิงเนี่ยนะครับลองเขาเรียกว่าอะไร coaching นะครับกับ
อ่ะ
การแนะนำให้กับน้องๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังสนใจอยู่นะฮะเมื่อกี้พี่หนิงเนี่ยได้แนะนำผมแล้วใครที่สนใจอยากจะให้พี่หนิงแนะนำบ้างสามารถติดตามหรือว่าติดต่อพี่หนิงได้ทางไหนบ้างครับ
ได้เลยค่ะ อืม โอเคก็หนิงมี Facebook นะคะซึ่งทางเดียวรายการจะขึ้นไว้ให้นะคะชื่อ
ครับ อ่า
Facebook แล้วก็ slash ดนัยยา inspire ก็ inbox มาคุยกันได้ค่ะ
นี่มาปรึกษาได้เลยว่าจะทำ Grow Model แบบไหนได้บ้าง
ได้เลยค่ะ
นะครับยินดีให้คำตอบนะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับจะมีลักษณะในการทำ Grow Model แบบไหนบ้างเดี๋ยวพี่หนิงจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงช่วงต่อไปนะครับ
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้พี่หนิงได้ทำ Growth Model ให้เทเป้นะครับผมผมก็รู้สึกว่าเออจริงๆมันคือตัวเรานั่นแหละมีเป้าหมายแล้วชัดเจนแล้วคราวนี้เราจะเดินไปให้ถึงเลยแล้วเทปก็ทราบมาว่าพี่หนิงเองเนี่ยมีการทำสัมมนา
อืม
แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับเข้ามาอบรมกันด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปหลายท่านมากๆแล้วบังเอิญว่าลูกๆของคุณพ่อคุณแม่เหล่านี้เนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสได้มารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าการเดินทางสู่ความสำเร็จจากพี่หนิงนี่แหละหลายท่านเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่รู้จักพี่หนิงดี พี่หนิงจะแนะนำเขายังไงครับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
โอเค ได้ค่ะก็สำหรับน้องๆเยาวชนหลายๆคนนะคะบางทีพอเรากำลังโตเนาะเรากำลังเป็นวัยรุ่นเรารู้สึกว่าเราอยากมีหนทางเป็นของเราเองแล้วพอบางทีพ่อแม่ค่ะด้วยความปรารถนาดีเรียนแบบนั้นสิเป็นแบบนี้สิ
ครับ แนะนำ
อ่าน้องๆก็แบบไม่ไม่ฉันอยากเลือกชีวิตของฉันเองแต่จริงๆอ่ะบางที
ครับ
เส้นทางของเรากับเส้นทางของพ่อแม่อาจจะเป็นเส้นทางเดียวกันก็ได้
อืม
อ่ายกตัวอย่างเช่นมีน้องคนหนึ่ง
ครับ
ก็มาเข้าสัมมนาพร้อมกับของคุณแม่
อ่ามาด้วยกันเลยเหรอครับ
นะคะ มามาด้วยกันค่ะ
อ๋อ
มาด้วยกันเพราะว่าเพราะว่า คงจักรวาลจัดสรรเนาะให้ได้มาด้วยกันอ่าเขาก็หาเวลามาด้วยกัน
อ่า <laughs> ครับ ครับ
แล้วก็พอเรียนจบอะค่ะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเขารู้แล้วสิ่งที่คุณแม่บอกเขาอะมันใช่เลยมันใช่สำหรับเขา
อื ม
งั้นเส้นทางชีวิตเขาก็จะเปลี่ยนไปเขาเริ่มกลับมาศึกษาหนทางที่เขาจะไปให้สู่เป้าหมายเนี่ยมากขึ้นก็เนื้อเรื่องก็เป็นอย่างนี้ค่ะว่า
ครับ อืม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 
เขาอยากจะ สอบเข้าคณะแพทยศาสตร์
อ๋อ
ซึ่งคณะแพทยศาสตร์เนี่ยก็อยู่ในใจคุณแม่แล้วก็อยู่ในใจของเขาในที่สุดนะคะ คณะแพทยศาสตร์เนี่ยก็กำหนดสอบเดือนกันยายนปีหน้าขณะที่เราคุยกันเนี่ยน่าจะประมาณเดือนตุลาหรือพฤศจิกา
อืมอืมอืม
เขารู้แล้วว่าอ๋อเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างโกไงโกของตัวตัว
อืมอืมมีเป้าหมายละ
จีตัวแรกคือกันยาปีหน้าสอบให้เข้าให้ได้
ครับไปให้ถึง อ่า
อ๋อพฤศจิถูกละกันยาปีหน้าสอบเข้าให้ได้เพราะงั้นเรียลิตี้ปัจจุบันทำอะไรอยู่
ครับ
อ่าไอ้เรียลิตี้ปัจจุบันค่ะอาจจะแบ่งออกเป็นคร่าวๆสอง สองเรื่องในตอนนั้นคือเรื่องวิชาการกับเรื่องมหาวิทยาลัยที่จะเข้า
ครับ อือหือ
อ่าเริ่มจากเรื่องเริ่มอย่างนี้ก่อนเขาจะเข้ามหาวิทยาลัยอะไรอะไรนะอ่าอยู่ในกรุงเทพมีมหาวิทยาลัยบ้างอะไรบ้างที่มีคณะแพทยศาสตร์เขาไปต่างจังหวัดได้ไหมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ไปไหนศึกษาก่อนแล้วก็แต่ละมหาวิทยาลัยมี
อ่า
กฎเกณฑ์อย่างไรในการสอบเข้า
ครับ
เขาก็ต้องไปศึกษาเรื่องนั้นก่อนเพราะบางทีอะเรียลิตี้แบบนี้เราไม่รู้ บางทีกว่าจะมารู้ตัวเลยยื่นกำหนดไปละเลยกำหนดในการยื่นใบสมัครใช่
อืม <laughs> หมดโอกาสไปครับ
จากนั้นนะคะเข้าสู่เรื่องวิชาการ
ครับ
เขาก็จะมารู้ว่าอ๋อคณะแพทยศาสตร์ค่ะต้องสอบเจ็ดวิชาซึ่งเป็นวิชาที่เรียนในระดับมัธยมนะอีกสองวิชาเป็นวิชาเฉพาะก็แล้วแต่มหาวิทยาลัย
อือหือ ครับ
เขาก็จะต้องมาศึกษาอีกว่าแล้วไอ้เจ็ดวิชาเนี้ย วิชาไหนต้องมีเกณฑ์สอบผ่านเท่าไหร่ในละแต่ละกี่วิชาต้องมีน้ำหนัก คะแนนอย่างไรจึงจะเข้าเกณฑ์
อืม
แล้วก็ต้องมาดูลึกลงไปอีกค่ะว่าในเจ็ดวิชานี้วิชาไหนที่เขาเก่งวิชาไหนที่เขายังต้องขยันเพิ่มวิชาไหนที่ต้องไปติวบ้างคือการจัดแบบนี้มันพอเราลงตัว อาร์ ของ reality เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อไม่ใช่ก็แค่อ่านเจ็ดวิชาอ่านจบเป็นเล่มๆไป
มันรู้ อืมรู้หมวดหมู่ของมัน
อ่าแล้วก็ต้องรู้ว่าเราจะให้น้ำหนักกับอะไร
อ่า
แค่ไหนด้วยซึ่งอันนี้มันสำคัญมากนะคะเพราะมันทำให้คนเนี้ยใช้เวลาเท่ากันแต่ได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน
โอ้อันนี้ดีอันนี้ดีใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะว่า บางคนเราเก่งอยู่แล้ววิชานี้แต่วิชานี้ต้องเพิ่มอ่ะวิชานี้โอ้น้ำหนักการสอบเปอร์เซ็นต์มันเยอะเราต้องทำวิชานี้มากหน่อยไหม
อืม ครับ ครับ
แบบนี้เป็นต้นอันนี้ค่ะก็เรียกว่าใช้ reality ให้เป็นประโยชน์
อืมอืม
มี goal แล้วนะ มี reality ตอนนั้นไป
อืม
option ค่ะ
ครับ
ก่อนจะไป option เจอ obstacle ก่อน อ๋อ
obstacle
มันน่าจะมีปัญหาอะไรบ้างนะ อ๋อ ตอนนี้เขาให้เวลากับกิจกรรมเสริมเยอะ
ครับ
อาอาจจะไปเล่นกีฬาอยู่กับเพื่อน ซึ่งมันสำคัญนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ
อืม
ทำได้แต่ลดลงนิดนึง
อืม ฮะ
ไปให้เวลากับอะไรบางอย่างให้มากขึ้น
อือหือ
หรือว่า option นอกจากการไปเรียนการไปติวมีอะไรอีกไหม
ครับ
อ๋อ เหมือนที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วอ๋อ
อืมอืมอืม
เราไปดูซิต้นแบบของคนที่เขาเอ็นติดไปแล้วอะพี่ๆเขาทำอะไรกันบ้าง มีโอกาสไปคุย
ครับ
ถ้าไม่มีโอกาสไปคุยก็ลองอ่านหนังสือ หรืออาจจะถามคุณครูที่โรงเรียนก็ได้เขาต้องทำอะไรบ้าง หาทางเลือกให้เยอะๆค่ะ แล้วเอาทุกเรื่องค่ะมาโปรยอยู่บนโต๊ะของเรา
อืม ครับ
ฉันอยากสอบแบบนี้ วันนี้น้ำหนัก วิชาเป็นแบบนี้ ทางเลือกมีแบบนี้ อุปสรรคน่าจะเป็นแบบนี้
อือหือ
แล้ว action plan ของฉันคืออะไรล่ะ
ครับ
นี่ก็คือตัว way forward คือตัว W
way forward อือหือ
ฉันจะทำอะไรบ้าง ฉันจะลงมือทำอะไรบ้าง ทุกวันฉันต้องทำอะไรบ้าง มีอะไรไหมที่ต้องต้องทำมากขึ้น
อือหือ
มีอะไรไหมที่ต้องฉันต้องทำน้อยลง
ครับ
แล้วอย่าลืมเวลาเราทำ action plan เหล่านี้ มันต้องมีช่วงเวลาค่ะ
อ่าฮะ
เช่นเดือน สอง เดือนกลับมาทบทวนหน่อยไหม ว่า action plan ที่ทำไปมันใช่ยัง
อืม มันตรงทางหรือเปล่า
อ่าเป็นนักเรียนก็ทำได้นะคะ เช่นเอาคะแนนเราดีขึ้นไหม
ครับ
เรารู้สึกตัวเราอึดอัดเกินไปหรือเปล่า หรือเราโอเคกับมันไหม
อือฮึ ครับ
อ่ะเสร็จแล้วเราก็มา add เรียกว่าอะไรนะ ปรับเส้นทางนิดนึง ให้มันจูนให้มันตรงมากขึ้นไปสู่เป้าหมายได้มากขึ้น
อ่า
ทบทวนมันบ่อยๆค่ะ แล้วเราจะค่อยๆ พอจะทั้งถึงเดือนกันยายนเราก็ไปสอบได้ด้วยความพร้อมเต็มที่
อือฮึ นี่เนี่ยแหละคือ
step ของมัน GROW Model
Grow Model ซึ่งน้องคนนี้ก็ประสบความสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้เราไม่รู้หรอกแต่ว่าเขามีการวางแผนเรียบร้อยแล้วนะฮะว่ามันต้องเป็นแบบนี้
อ่าถูกต้อง อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
มีเคสที่ประสบความสำเร็จมาแล้วหลายคนเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืมถูกต้องค่ะ
อือหือ
ก็คือดีกว่าที่เรียนเรียนไป โอ้ อ่านหนังสือยากไม่เอา กลับมา เออ ไม่เอาคณะนี้และเอาคณะนี้ดีกว่าเปลี่ยนเพราะว่ามันเจออุปสรรค
เปลี่ยนเฉยเลย
หรือว่าบางทีเป้าหมายมันไม่ชัดไงเราลงแรงไปแล้วเปลี่ยนใจเสียเวลาเสียแรงด้วย
ครับ อือหือ อืมนี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับผมทีนี้ผมก็อยากจะให้พี่หนิงนะครับฝากไว้หน่อยสรุปฝากไว้เลยสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งเยาวชนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังชมรายการของเราอยู่นะครับที่จะนำ Grow Model ไปใช้มีหลักสั้นๆยังไงครับในการที่จะนำ
โอเค
Grow Model ไปใช้ครับ
Grow Model ค่ะ ใช้ได้ทั้งวางเป้าหมายให้น้องๆ
ครับ
กำหนดการพูดคุยของผู้ใหญ่ หรือแม้แต่พ่อแม่จะคุยกับลูกก็ได้นะอ่าเราก็ใช้
อ่าฮะ
Grow Model ได้เหมือนกัน เริ่มต้นจากตัว
ครับ
G ค่ะ Goal คือเป้าหมายของเราในการพูดคุยครั้งนี้คืออะไร
ครับ
R Reality ปัจจุบันเนื้อหามันเป็นยังไงหรอทำอะไรไปได้แล้วทำอะไรไปแล้วบ้าง
อืม
O ค่ะ option เรามีทางเลือกทางเลือกอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะไปถึงเป้าหมายนั้น
อือฮึ ครับ
แล้วก็ way forward ค่ะตัว W action plan ของเขาคืออะไรหลังจากที่เรารู้เนื้อหาทุกอย่างแล้ว เราจะทำอะไรเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายของเรา
อืม ครับผมแหมนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ชมรายการและนำ
นะ
Grow Model ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันรับรองประสบความสำเร็จแน่นอนทุกคนขอให้คุณตั้งใจใช่ไหมครับเอาละครับขอให้ พี่หนิงของเราเนี่ยนะครับฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับ <laughs> การติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอเค
Facebook หรือว่าติดต่อพี่หนิงได้ทางไหนครับเผื่อบางท่านเขาสนใจในการที่อยากจะให้พี่หนิง
โอเค
coaching หน่อยนะครับผม
ได้ค่ะก็จริงๆทุกวันหนิงมีโพสต์ข้อความอยู่ใน Facebook อยู่แล้วนะคะเป็นการให้กำลังใจเป็นการเรียนรู้
ครับ
รวมทั้งเพื่อเปิดโอกาสให้หลายๆคนที่สนใจพัฒนาตนเองเข้ามาคุยกันได้
ครับ ครับ
นะคะ Facebook ชื่อดนัยยา Inspire นะคะก็
ดานายา Inspire เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะเขียนติดกันเลยค่ะ
นะครับ นี่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างของรายการติดตามพี่หนิงหรือว่าดรหนิงได้นะครับแหมเอาล่ะวันนี้นะครับผมต้องพูดเลยครับว่าพี่หนิงให้ความรู้เยอะมากแล้วก็ให้สิ่งที่มันซ่อนอยู่ข้างในความคิดของเราเองที่เราไม่เคยคิดว่านั่นแหละคือตัวอุปสรรคของชีวิตเราดึงผมออกมาได้เยี่ยมจริงๆนะครับผมวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณจริงๆครับดรดนัยยาตั้งอุทัยสุขนะครับที่สละเวลานะครับมาร่วมให้เวลามาพูดคุยมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับพี่หนิงครับเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงอยากจะประสบความสำเร็จแน่นอนยังไงติดต่อสอบถามพี่หนิงได้นะครับผมวันนี้แม้จะหมดเวลาของรายการแล้วนะครับผมแต่ว่าโอกาสหน้ายังมีสิ่งดีๆที่จะนำเสนอกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงได้อย่างแน่นอนนะครับติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ผมและก็พี่หนิงต้องลากันไปแล้วนะครับกราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้หลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมนะครับ เริ่มออกเดินทางหาฝันกัน แล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง